สวัสดีครับผมผมมาแนะนำการใช้งานที่เปิดกับมือถือนะครับผมส่วนการใช้งานที่เปิดกับมือถือนี่ก็สะดวกและง่ายเหมือนกันนะครับผมที่เป็นไฟล์ PDF นะครับผมที่สามารถเปิดได้ทั้งมือถือนะครับผมและก็คอมพิวเตอร์นะครับผมตัวไฟล์เองจะมีความคมชัดนะครับผมเวลาเปิดแล้วอย่าลืมเพื่อนช่างอย่าลืมเซฟไปด้วยนะครับผมแอปที่ใช้เปิดนะครับผมจะใช้แอปไฟล์นะครับผมกดเข้าไปที่แอปไฟล์นะครับผมเวลาผมส่งลิงก์ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะไปเก็บอยู่ในแอปไฟล์นะครับผมอยู่ตรงตำแหน่งของดาวน์โหลดนะครับผมตำแหน่งของดาวน์โหลดนะครับผมเห็นไหมครับผมมันจะมีงานทิป7 7แนบไว้อยู่นะครับที่เป็น PDF แล้วก็กด PDF ขึ้นมานะครับผม มันก็จะเปิดไฟล์งานนะครับผมทีนี้ ข้างล่างมันจะเปิดด้วยไฟล์อะไรก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูนะครับผม กดที่ไดก็ได้นะครับผม จะขึ้นมาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมว่ามันมีความสะดวกมากครับผมเห็นไหมครับผมภาพสวยงามนะครับผมภาพสวยงามนะครับผมภาพสวยงามนะครับผมอันนี้คือตัวที่เป็น PDF ไฟล์นะครับผม งานก็จะออกมาสวยอย่างนี้นะครับผม ตัวไฟล์งานเองนะครับผมนอกจากจะมีความสวยงามแล้วยังมีความคมชัดนะครับผมผู้ช่างสามารถเอานิ้วขยายดูความคมชัดได้เลยนะครับผมเนี่ยผมจะขยายดูนะครับผมนะครับผม นะครับ ผู้ช่างสังเกตว่าไฟล์ไม่แตกนะครับผมขยายใหญ่ขนาดนี้ไฟล์ก็ไม่แตกนะครับผมนะครับผมสามารถ ขยายดูวงจรได้เลยนะครับผมนี่ความสะดวกของมันนะครับผม นี่ความสะดวกของมันเราสามารถที่จะไปอยู่ที่ไหนอยู่เข้าห้องน้ำอยู่ที่สาธารณะเราก็สามารถเปิดอ่านได้เลยนะครับผม ตัวกราฟิกตัวอะไรเองเนี่ยมีการสอน step by step ด้วยวิธีต่างๆนะครับผมสามารถที่ขยายดูภาพใหญ่ๆได้เลยนะครับผมนะครับผม ท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม มีการแนะนำเครื่องมือต่างๆในการซ่อมแบบวิธีต่างๆนะครับผมให้นะครับผมจน ครบเซตนะครับผมอาการหลากหลายแบบไหนที่สามารถซ่อมด้วยวิธีแบบไหนได้นะครับผมอยู่ในเล่มนะครับผมคนช่างที่สนใจแบบ PDF ก็ ทักถามได้นะครับผมว่า แบบไหนนะครับผมส่วนเพื่อนช่างที่สนใจแบบแอนิเมชัน flip นะครับผมซึ่งมีความสวยงามใส่ภาพใส่วิดีโอเสียงเข้าไปด้วยนะครับผมตามที่วิดีโอผมได้ลงให้ดูแล้วนะครับผมว่ามันมีความสวยงามยังไงเพราะว่าในเล่มแอนิเมชันผมก็อยากแนะนำเพราะว่ามันลิงก์หาผู้ผลิตที่อะไรได้ด้วยนะครับผมลิงก์หาวงจรหาอะไรได้ด้วยซึ่งแตกต่างจาก PDF นี่นะครับผมแต่ว่าตัว PDF เองก็จะได้พวก ความสวยงามแล้วก็เปิดในโทรศัพท์มือถือได้กันประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับผมท่านที่สงสัยอะไรข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยผมจะอัดคลิปแล้วก็ลงให้นะครับผมตรงนี้ก็ขอบคุณครับผม